สวัสดีครับ เต็นท์สุริยาแทรกเตอร์อำเภอเขาชะเมานะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม วันนี้มี ใบตัดหญ้า กว้าง หนึ่งเมตร สิบเซนนะครับ เป็นมือสอง อันนี้ทำสีใหม่ ทาสีใหม่นะครับ หนึ่ง ใบ มี มีผุบ้างนะครับ มีผุบ้าง เฟืองแน่นเลยครับ เป็นของ เก่าเก็บไม่ได้ใช้ โครงสร้างดีนะครับ แน่นๆนะครับ นี่ ตัวนี้ไม่มี เพลาโรตารี่นะครับ ตัวนี้ไม่มีนะครับ ต้อง ลูกค้าสนใจก็ หาซื้อเพลา พี ที โอ เองนะครับ ลูกปืนแน่นๆเลยนะครับ แน่นมาก แน่น ดูข้างล่างนะครับ โอ้ดูยากหน่อยนี่ฮะ ก็สนใจนะครับ หนึ่งหมื่นบาท หนึ่งหมื่นบาทถ้วนนะครับ รับเอง เหล็กหนาๆนะครับ เป็น หัว หัวเพลาแบบนี้นะครับ เฟืองแน่นนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม นะครับ ที่สุริยาแทรกเตอร์อำเภอเขาชะเมานะครับ ขอบคุณครับ อ้อลืมไป วันนี้ วันที่ เก้า มีนาคม สองห้าหกห้า นะครับ